วันนี้จะมาเปิดหมี ชอบหมีกันไหมคะวันนี้จะมาเปิดหมีให้ดูค่ะ หมีในเกมไงคะ คิดอะไรเหรอ หมีใหญ่บอตัวเบ้อเร่ออะมีทั้งขาวทั้งดำไม่ชอบสีอะไรอะมีสองสีเลยอะชอบหมีเกาหลีหรือชอบหมีแอฟริกา Polar Buddy มาพร้อมกับหมีขั้วโลกเหนือ2สายพันธุ์นะคะ ก็จะมีหมีตัวแรก Buddy Wildlife เหมัน ทำไมชื่อมันแปลกๆ เหมันคืออะไรอะเหมันคือคำว่าฤดูหนาวเหรอคะ แล้วก็มีอีกพันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นหมีกริซล
สวัสดีคีรับ
มีปืนด้วยใช่ไหม เป็น M16A4 ไม่มีฟีดนะ มีแค่ skin เฉยๆแล้วก็มีทรงผมด้วย เฮ้ย ชุดนี้สวย ชุดเจ้าหญิงหิมะ แล้วก็มีไอ้นี้ตัวเก่าแล้ว Buddy Snowman เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ 10 UC กันก่อนเลยละกัน แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปสำหรับใครที่สนใจอยากเติมเกม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant Arena Breakout และเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถไปเติมได้ที่ร้านพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมมากมายที่สะดวกและปลอดภัยสุดๆ การันตีจากผู้ใช้งานบริการจริงมามากกว่า 200,000 คน และเดือนนี้พบกับโปรโมชั่น 12.12 1 add LINE @CleverPay เพื่อดูโค้ดส่วนลด 100 บาททุกวัน ด่วนมีจำนวนจำกัด 2. กิจกรรมบนเพจพ่อมด Clever Pay แจกของจุกๆ มูลค่ากว่า 30,000 บาท อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง LookBazChannel แจ้งโค้ด LOOKBAZ ในทุกๆ ครั้งที่เติม จะได้รับส่วนลดเพิ่มไปอีก ว้าว เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น อย่าลืมใช้โค้ดลูกวัดกันเยอะๆนะคะพ่อมดจะได้สปอนช่องเราต่อไปยาวๆ ไปฮะ ได้ส่วนลดมา
หมีน้ำตาลไม่ใช่หมีดำ
เสียงเกมเบาจัง มีทั้งขาวทั้งดำไม่ชอบสีอะไรอ่ะ มีน้ำตาล <laughs> พูดผิดนิดหน่อยเอง
หมีแพนด้า
ไม่ใช่ นี่มันคืออะไร กราฟฟิตี้ อาวุธครบมือ ไม่เคยได้เล่นเลยอันนั้นอ่ะ เฮ้ย ยังได้ส่วนลดต่อ อีกหนึ่งไป อาหารหมา <laughs> นอกจากเกลือมีอาหารให้กิน อ๋อ อาหารสัตว์เลี้ยง อุ้ยทำไมได้ส่วนลดเยอะจังเลยอ่ะอู้ส่วนลดผมเยอะจัง เมื่อกี้เปิดไป2กล่องแล้ว อันนี้อีก12กล่อง ขออยู่ท่ามกลางหมีได้ไหมคิมปิดไหนใครบอกว่า1กล่องออกคิโม โซเดียมมาเต็มนอกจากเกลือแล้วมีอาหารหมาด้วยครับเศษเกลือ อุ้ยปืนออกแล้ว แต่ปืนไม่ค่อยน่าได้เท่าไหร่มันไม่มี skin แต่ก็ถือว่าของออกเขาเรียกว่าเรียกดวงมาแล้ว การันตี150กล่อง ก็ประมาณ 4,000 UC ป่ะ เรามาพร้อมกับงบ 5,000 UC ตอนนี้หมดไปแล้ว 400 UC นะคะ ไปกันต่อฮะบอกว่าถ้าไม่ได้แลกด้วย ถามจริงแลก 1,000 เหรียญเลยเหรอ มากับเกลืออุ้ย <laughs> เหรียญตีน ขออนุญาตจิบน้ำ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ออกแล้วหมีดำเอ้ยหมีน้ำตาล ไม่เกลือ ถือว่าไม่เกลือ ขออนุญาตลองสวมใส่ก่อน เรียกดวงส่ง ว้าว ตัวใหญ่มากมันลดขนาดได้ปะอ๋อนี่ไง
สวัสดีครับ
ลดขนาดได้ถูตัวมันจะเท่าเราแล้วอะตัวใหญ่มาก ไปกันต่อนะคะ33กล่องแล้ว ไปกันต่อค่ะ หาหมีขาว นะคะ โอ้โห สองตัวเลยงี้เวอร์สองตัวติดแล้วมาจะหมีดำเอ้ยแล้วมาจะหมีน้ำตาล <laughs> หมดไปไม่ถึงพันได้หมีมา3ตัวใครจะเปิดก็ไปปรึกษาพ่อมด เคเวอร์ได้นะคะ ชุดยังไม่มาว่ะ ชุดไม่ออก ไม่เขาเห็นเราได้น้องหมีไปแล้ว มันน้องหมีก็ต้องกินอาหารไงเขาก็ให้อาหารมาเพื่อให้น้องกิน
ไปเรื่อย
<laughs> ผมพูดเรื่องจริงครับทุกคน เอาอะไรมาพูดว่าผมไปเรื่อยอู้ ไม่ออกเลยอ่ะ เจ้าหมีขาวว่าได้แลกซะบออันนี้คืออะไรอ่ะ
ดีครับ พี่สาว
ชุด
คลิปลงบ้านแดงบอ
มา ชุดมาว่ะ ชุดมาว่ะ ใส่ชุด ใส่ชุด ใส่ชุดเลยโอเค <laughs> ชุดมาแล้ว เหลือหัวกับหมีขาว จะออกไหมวะ หมีขาวออกยากแน่ๆเลยอ่ะ
ต้องร้องเพลงหมีแล้ว 5,555
เออวาต้องเปิดเพลงเรียกหมี ตาไม่บอกนี่ลืมไปแล้วนะเนี่ย ว่ามันมีเพลงมงคลอยู่อ่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้ไปแล้วเราก็จะกดเปิดกล่องไปเลยนะโอเคปะ อุ้ยหัวมา เป็นเพลงเรียกหมีไง เปิดต่อเปิดต่อเปิดต่อ ของดีกำลังมา โอ้โห มาอีกแล้วน้ำตาลอ่ะ โอ้ มีเต็มเท้าหมีมีเต็มตีน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะวันนี้ลูกมาจะมาเปิดหมีให้ทุกคนดูนะคะ
จะบาดเจ็บไหมรอบนี้ 555
ได้หมีดำไป
ซุ้มหมีต่อ
มึงจะหมีดำเลยนักหนาหมีสีน้ำตาล
แถมเยอะเลยเนี่ย
ได้หมีสีน้ำตาลไป4ตัวแล้ว ติดใจอะไรหมีดำ ทุกคนชอบหมีดำหรือหมีขาวคะ มีหมีเกาหลีกับหมีแอฟริกาชอบหมีดำ
ถึงกับผมยุ่ง
ชอบ อุ้ยทำไมมันเกลือ เพลงนี้ไม่ของดีไม่มาว่ะ อุ้ยเฮียสะดุ้ง ชัดเกิน ไปกันต่อค่ะ
เวอร์ชั่นแดน
มันมีเวอร์ชัน dance ด้วยเหรอ ว่าไงวัยรุ่นว่าไง ปรูโอ้ยเพลงมันเกิน มากังกินหมีไปต่อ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  เหมือนหมีขาวจะออกยากว่ะถ้าใครจะเอาหมีดำนะคะงบ1,000 UC รู้ไหมว่าหมีดำออกง่ายหมีขาวออกยากมาก
ไม่เกี่ยวกับเพลงละ 555
เหมือนมันจะ เกี่ยวกับเกมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย แม่งหวยล็อก ก็ไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วต้องเปิดเพลงเห็นหมีหนูไหม มีหนูไหมเห็นมีหนูไหมตอนนี้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย หมีขาวออกยากจังวะดูทรงแล้วแม่งน่าจะบังคับให้แลกอะหมีขาวอะไม่ออก เหลือแค่900อยู่สิงอะไงดีวะทุกคน ลูกเทพก็ไม่มีแล้วด้วย เอาอะไรดีนะข้อศอกเปิดเลยแล้วกัน มาอีกแล้วผมซ้ำได้เหรียญ50เลยเหรอ อู้มันจะหมดนะว่าได้แค่2
โรค
ครั้งเองอะจบไปให้มันจบที่เรา
แลกได้ยัง
ไม่ออกแลกไม่ได้ด้วยค่ะเพราะว่าใช้เหรียญ 1,000 เหรียญน่าจะต้องมี UC สักประมาณอีก 10,000 UC เพราะว่าเรามี 5,000 เราได้เหรียญมา300กว่า ประมาณ 10,000 15,000 เลยเหรอ โห หมีขาวหมีวายร้ายเหมัน ออกยากมากมีใครออกง่ายๆบ้างปะ
ออกง่ายครับ ออกเกม 5,555
ขอบคุณนะ เกลือเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวไปอ้อนทางพ่อมดเคเวอร์ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดให้ใหม่อีก 5,600 ไป
ผมไปนอนแล้วนะครับ
จบ อีก 5,600 ขออนุญาตสแกนแป๊บนึงนะคะรอประมาณ 1-3 นาทีโอ้ย UC เข้าแล้ว
ไปการต่อ
เมื่อกี้เราหมดไปทั้งหมด193ทุย193 ครั้งทั้งหมด 5,000 UC เราได้มาเพิ่มอีก 5,800 นะคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอ้ ขอเนี่ยกดข้ามหนึ่งครั้ง ไม่มาขอ100,000ใจได้ไหมล่ะเผื่อดวงมันจะดีขึ้นอ่ะขอแสนใจได้ไหมพี่หมดจะ10,000 UC แล้วนะแสนแล้วใช่ปะไปขอบคุณค่ะท่านผู้เจริญ
แสนแล้วนะ
เดี๋ยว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  กำลังจะบอกว่าไหน
120,000แล้ว 555
กดยังไงวะไอเวนเคมปิด
หมีเค็ม
เฮ้ยได้ผม ไม่ธรรมดาว่ะได้เพิ่มมาอีก50เหรียญสวยหาอีก400เหรียญเท่านั้นทุกคนได้แล้วได้เลข ออกสิ หมี หมีไง
สวัสดีครับ พี่คนสวย
เฮ้ย แม่งกูแลกก็ได้เหลืออีก300 เหรียญ
เต้นเพลงนี้เลยพี่
ดม เฮ้ย 2,800เผลอๆไม่พอพันนะเนี่ยดู จะถึงไหมวะ ชิบหายละไม่ น่าอยากได้3เลยอ่ะไม่น่าอยากได้หมีขาวเลยอ่ะไม่น่าเติมเลยอ่ะ
ยังไงก็เหลือเหลือ เท่ๆ เจ็บๆต้องออกออกออก 555
มันจะถึง 300 ไหมอ่ะดูเหรียญมันได้แค่ครั้งแรกเปิดมาได้ตีนได้เท่ากับ1เหรียญดูนี้วิวเราสตาร์กับอะไรอ่ะไม่ได้ชุดมาอยู่ ปึ๊บ50
เราก็บอกแล้วว่าโอมเพียง 555
โอ้ ชุดได้ 120เหรียญเลยเหรอเฮ้ยมีโอกาสได้พอออกอะไรหมี อุ้ยได้สัตว์เลี้ยงมาโอ้ แทนแทนแทน ได้สัตว์เลี้ยงวันนี้
ครบแล้วบอกแล้วเหลือเหลือ
สรุปเหลือ 2,000 UC ปรบมือสิครับรออะไร
5
สรุปที่เราได้มานะคะกล่องนี้ 5,000 5,000 เมื่อกี้
ได้ละแยกย้ายนอน 5,555
5,600 5,000 8,600เหรอเหลือ
ผลสรุป
2,000 อ่ะ
9,000 UC
โอ้8,600ใครที่ไม่ได้อยากได้อีหมีขาวเนี่ยก็1,000เดียวก็ได้แล้วนะประมาณ1,000 UC นะคะแต่ถ้าอยากได้หมีแลหน่อยหมีขั้วโลกเหนือนะคะก็ประมาณ10,000 UC แทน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  แทนแทน สมใจอ่ะ เลข ไปดูความสวยงามของมันกันฮะ สมกับที่รอคอยหรือไม่
ผมเอาแค่หมีดำ พอพาน ออ่าง 555
โอ้ สวย
สวยสิครับ 9,000 UC ตอนเล่นจะสวยไหมนะ
ไปฮะเดี๋ยวเราไปลองพาน้องหมีเหมันไปตะลุยในอีเวนต์ใหม่กันนะคะว่าจะเป็นยังไง
และลายซับ 555
มันดูแปลกๆอยู่ดิเฮ้ยออกไป กลัว
ไม่สวยเลย 555